สวัสดีครับทนายก๊อฟครับวันนี้นะครับผมก็มีความรู้ทางด้านกฎหมายเนี่ยที่จะมาแชร์และก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ โดยหัวข้อในวันนี้นะครับก็เป็นหัวข้อที่ว่า ถ้าเราไม่มีเงินค่าธรรมเนียมศาล เราสามารถที่จะฟ้องดำเนินคดีแพ่งได้หรือไม่ นะครับโดยหัวข้อในวันนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาเนี่ยผมขอ อธิบายเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนก่อนนะครับว่า โดยหลักแล้วเนี่ยการฟ้องดำเนินคดีแพ่งครับในทุกคดี จะต้องมีการวางเงินค่าธรรมเนียมศาล นะครับอาจจะแบ่งแยกเป็นว่าในส่วนของคดีที่เป็นคำขอปลดเปลื้องทุกข์อันอาจคำนวณเป็นราคาเงินได้ นะฮะ อย่างนี้เป็นคดีที่มีการสามารถที่จะคำนวณราคาเงินได้ว่าเราจะฟ้องได้เท่าไหร่นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยศาลจะคิดเงินค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยในอัตราร้อยละสองของทุนทรัพย์ที่เราฟ้องเรียกร้องนะครับ แล้วก็ในส่วนที่เราฟ้องเกินห้าสิบล้านเนี่ย กฎหมายก็กำหนดให้เราเนี่ยจะต้องวางเงินค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยเพิ่มในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่ง ของทุนทรัพย์ในส่วนที่เกินห้าสิบล้าน แล้วในกรณีที่ทุนทรัพย์น้อยกว่า สามแสน ก็เช่นเดียวกันครับ ศาลกฎหมายเองเนี่ยก็กำหนดให้วางเงินค่าขึ้นศาลเนี่ยในอัตราร้อยละสอง ของทุนทรัพย์ตรงนั้นแต่ว่าทั้งนี้ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะครับ สำหรับประเด็นต่อมานะครับว่า แล้วถ้าเกิดว่า คนที่จะฟ้องโจทก์เองเนี่ยหรือว่าเป็นผู้ร้องที่เป็นการตั้งต้นสิทธิ์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการร้องขัดทรัพย์หรือเป็นอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามีเงิน ทุนทรัพย์ที่ต้องเรียกร้องแล้วเนี่ย มันจะเป็นต้องมีการวางค่าขึ้นศาลใช่ไหมครับอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะแต่ว่า แล้วถ้าเกิดตัวโจทก์หรือผู้ร้องเนี่ย เขาไม่มีค่าธรรมเนียมศาลที่เขาจะต้องที่เขาจะจ่ายศาลล่ะ ทำยังไงได้ ซึ่งในตรงนี้ครับ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบหกทับหนึ่ง เองเนี่ย ก็บัญญัติไว้ตรงนี้ว่า ในกรณีที่ตัวผู้ร้องเองเนี่ยจะยื่นเพื่อของงดเว้นค่าธรรมเนียมศาลที่จะต้องวางเนี่ย ผู้ร้องเองเนี่ยสามารถยื่นได้ครับแต่ เหตุที่จะร้องเนี่ยมีอยู่สองอย่าง เหตุแรกก็คือ ผู้ร้องเนี่ยไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะวางนะครับส่วนเหตุที่สองก็คือผู้หากผู้ร้องเนี่ยจะต้องวางเงินค่าศาลตรงนี้ไปเนี่ยจะทำให้ผู้ร้องเดือดร้อนเกินสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ย ผู้ร้องเองหรือโจทก์เองที่จะยื่นฟ้องต่อศาลนะครับ การที่จะยื่นคำร้องของงดเว้นค่าธรรมเนียมศาลได้เนี่ยจะต้องมีข้อจะต้องมีเหตุที่ผมบอกไปแล้วเมื่อกี้สองข้อ ก็คือข้อแรก ไม่มีทรัพย์สินเพียงพอที่จะวางเงินค่าธรรมเนียมศาล กับอันที่สองนะครับหากวางแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดความเดือดร้อนเกินสมควร นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ในกฎหมายเองเนี่ยเขาก็บอกว่า ในกรณีที่ยื่นฟ้องหรือยื่นคำร้องเข้าไปเนี่ยผู้ร้องเนี่ย ให้ยื่นคำร้องตัวนี้ให้ยื่นคำร้องของงดเว้นค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยไปพร้อมกับฟ้องเลยนะครับและศาลเองเนี่ยก็จะนัดไต่สวนคำร้องว่าตัวผู้ร้องเองเนี่ยมีเหตุที่จะของดเว้นการวางเงินค่าธรรมเนียมศาลได้ไหมนะครับ โดยที่ เมื่อผู้ร้องยื่นเข้าไปเสร็จแล้วเองเนี่ยแล้วก็เมื่อศาลมีนัดไต่สวนแล้วนะครับศาลก็จะมีคำสั่งให้ ยกคำร้องของผู้ร้องก็คือพูดง่ายๆว่าให้ผู้ร้องอ่ะชำระเงินค่าธรรมเนียมศาลเต็มจำนวนนะฮะกับ ยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลบางส่วนก็คือแล้วแต่ศาลว่าศาลอาจจะให้ วางค่าธรรมเนียมศาลหนึ่งในสี่อาจจะให้วางค่าธรรมเนียมศาลครึ่งหนึ่งหรืออาจจะให้วางเงินค่าธรรมเนียมศาลสามในสี่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ผู้ร้องนำเสนอต่อศาลถึงเหตุที่ไม่สามารถจะวางเงินค่าธรรมเนียมต่อศาลได้นะครับ แล้วถ้าถามว่าผลของการที่ ศาลยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วนเนี่ย ผล ของการที่ศาลมีคำสั่งอย่างนั้นเองเนี่ยจะมีผลยังไงอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดของประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งครับ โดยมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเองเนี่ย บัญญัติไว้ว่าบุคคลใดเนี่ยได้รับยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลในศาลใด บุคคลนั้นไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลในการดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลชั้นต้น ค่าธรรมเนียมเช่นว่านี้ก็ให้หมายความรวมถึง วางเงินศาลในการยื่นฟ้องอุทธรณ์หรือฎีกาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นครับ ดังนั้นเองเนี่ยถ้าตัวผู้ร้องหรือโจทก์เองเนี่ย จะฟ้องคดีแต่ติดด้วยเหตุว่าผู้ร้องหรือโจทก์เนี่ยไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีเงินค่าธรรมเนียมศาลที่จะวางเนาะ หรือไม่ก็เป็นเรื่องของ ถ้าเกิดผู้ร้องหรือโจทก์เองเนี่ยวางเงินค่าธรรมเนียมศาลตัวนั้นไปเท่านั้นไปเนี่ย จะทำให้ผู้ร้องหรือโจทก์เนี่ยเดือดร้อนเกินสมควรกฎหมายเนี่ยก็ให้อำนาจโจทก์หรือผู้ร้องเนี่ยครับในการที่จะยื่นคำร้องขอยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลเนี่ยมาพร้อมกับฟ้องได้เลยนะครับและเมื่อเรายื่นเงินค่าธรรมเนียมศาลและเมื่อเราเนี่ยยื่นคำร้องตัวนี้เข้ามาพอเรายื่นคำร้องเข้ามาปุ๊บศาลก็จะนัดไต่สวนคำร้องเราว่า ผู้ร้องหรือโจทก์เองเนี่ยมีเหตุตามกฎหมายไหม ซึ่งถ้าเกิดมีเหตุตามกฎหมายศาลก็จะสามารถสั่งยกเว้นค่าธรรมเนียมได้ไม่ว่าทั้งหมดหรือแต่บางส่วน แต่ถ้าเกิดไม่มีเหตุตามกฎหมายศาลเขาจะยกคำร้องครับเพราะฉะนั้น ถ้าหากใครที่อยากจะฟ้องคดีแต่ติดด้วยเงินค่าธรรมเนียมศาลที่ไม่สามารถวางได้ หรือถ้าจะต้องวางเงินค่าธรรมเนียมศาลเท่านั้น จะทำให้ตัวเองเดือดร้อนเกินสมควร สามารถยื่นคำฟ้องหรือยื่นคำร้องเข้ามาในศาลและยื่นคำร้องของดเว้นค่าธรรมเนียมศาลเข้ามาด้วยพร้อมกันครับ แล้วศาลจะพิจารณาครับ ก็เป็นความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่วันนี้ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ และเดี๋ยวไว้รอเจอคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ